ก็ ยังอยู่กันที่นี่ครับท่านผู้ชมครับที่ซัปโปโร นะฮะวันนี้เนี่ยบอกตรงนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีเดทเรามีนัดกันนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมนะครับอาจจะทราบนะครับว่าเรามากันที่ที่ซัปโปโรเนี่ยเพื่อมางาน เทศกาลสารคดีนะครับของเอเชีย แต่ว่าเราก็เจอน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นเป็นพิธีกรนะครับเป็นผู้ประกาศรางวัลต่างๆนานาเนี่ยเราก็เห็นเออน้องเขาน่ารักดีเขาน่าจะรู้นะครับว่าที่ไหนเนี่ยน่าจะมีของเด็ดของดีของดังนะฮะแล้วก็ของอร่อยก็เลยนัดมาที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ ร้านไอติมแห่งนี้เนี่ย ที่เขาบอกว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะก็ สามารถจะรู้ว่า มันจะมีของดีของเด็ดต้องคนที่อยู่ที่นี่เท่านั้นนะครับน้องเขาน่าจะรอเราอยู่ข้างบนแล้วเดี๋ยวไปดูกัน Hello. Hi. How are you? Good. Did you? I'm okay. Did you wait long?
Yeah, no, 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 no.
No, no, no. Okay. ผมนั่งข้างๆเลยครับ ขอบคุณนะครับตื่นเต้นเล็กน้อยครับน้องเขาน่ารักใช้ได้เลยครับ ก็อยากจะขอเบอร์นะครับ แล้วก็พาไปอยู่เมืองไทยเปล่าครับล้อเล่นทำไมเขาถึงนัดเรามาที่นี่ล่ะครับทำไมนัดมาอยู่ที่นี่ครับ
すごく有名なお店なので。
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเด็ดมากๆนะฮะไม่ใช่แค่แบบว่าคน local เท่านั้นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ชอบมาร้านนี้เหมือนกันก็มีชื่อว่ายูกิชิรุชิพาร์เลอร์แล้วก็เขาบอกว่ามีไอติมไซส์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวได้ดูกัน สั่งเลยไหม
はい。
โอเค น่าจะกินไอติมนะครับคงไม่ไม่ใช่สุกี้เดี๋ยวสักพักหม้อวางเลยเปิด ice cream เนาะ
Yes.
Not sukiyaki.
すき焼きの。
No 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 not sukiyaki. ส่วนมากครับจะมีแต่แบบเด็กๆมากินกันบ้างเหรอเพราะว่าเห็นแต่แบบเด็กๆใส่ชุดนักเรียนมาทั้งนั้น หรือว่าทุกคนในครอบครัว
高校生の修学旅行で来たり、あとは
ร้านนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าถ้าเกิดมีน้องๆนะครับโดยเฉพาะน้องๆนักเรียน high school ญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับก็จะชอบมาร้านนี้มากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีนักเรียนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ส่วนมากก็จะมาแวะทานไอติมกันที่นี่นะครับ แล้วมาบ่อยไหม
来ました。
อ๋อตอน high school มา แต่โตแล้วไม่มาร้านไอติมแล้วก็ไปร้านเหล้าอย่างเดียว เออเฮ้ย อันนี้เหรอ ใหญ่ไปเปล่าฮะกินสองคนเหรอ จะหมดเหรอคนละอันไหม อันนี้เนี่ยเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดเลยเปล่าหรือว่ามีใหญ่กว่านี้อีก
これよりももっともっと大きなのが。
มดอันนี้ไม่ต้องแปลครับมโตโมโตเนี่ยแปลว่าเอาอีกใหญ่อีกใหญ่มีใหญ่กว่านี้อีก
はい、大きなの。
มีใหญ่โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมครับใหญ่ซะขนาดนี้ดูครับเทียบกับถ้วยนะถ้วยนี้ประมาณถ้วยแบบสุกี้อะไรเงี้ยครับ ดู ดูไซส์ซะก่อนแล้วอันนี้เนี่ยยังเป็นอันที่แบบใหญ่เป็นประมาณอันดับสองนะมีใหญ่กว่านี้อีก แล้วขายดีมากๆท่านผู้ชมครับคือใครมาถึงที่ซัปโปโรเนี่ยต้องมาสั่งให้ได้ ก็มีใส่หลายรสนะฮะก็ไม่ได้มีแค่ไอติมอย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับยังมีผลไม้นะครับแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรเวฟงเวเฟอร์นะครับแล้วก็ cream ที่มันมันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าจิ้มเข้าไปตรงข้างๆหรือว่าจะเริ่มจากข้างบนกินกันยังไงต้องข้างบนก่อนข้างล่างกลางหรือลุยเลยลุยเลยใช่ไหมเออโอเคเชิญครับ อืม นี่เราเล็งแล้ว ผสมกันเออโมฟรุตฟรุโตฟรุโตครีโม ice cream โตโตเนี่ยแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ชนเอ้หมดแก้วชัยโย
ชัยโย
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 โชคดี
โชลี
จะเลหล่อ
リロ。
เออ ใช้ได้นะท่านผู้ชมครับ ที่เขาใส่แบบ เขาเรียกอะไรคล้ายๆคอร์นเฟลกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไอติมเนี่ย มัน ออกแนวเหนียวๆนิดนึงเหนียวๆอ่ะ In Japanese โออิชิ
おいしい。
เออโออิชิ ผมว่านะมันละลายหมดก่อนแน่เลย ก่อนจะกินหมดไม่งั้นไม่ทันนะ ผมว่ามันจะล้มนะท่านผู้ชมครับผมว่าถ้าเกิดมารับประทานเนี่ยเอาข้างบนนี้ออกก่อนนะแล้วก็ เราค่อยเอาล่มล่มกลับบ้านเสียไว้ น่ารักไหมใช้ได้นะ แล้วเราก็ ขูดมานะ แล้วเราก็กัดตูด แล้วเราก็ดูด ไม่เคย